เมื่อวานนี้นอนจนฟัน ฟันว่าเอื่อยมาห้อง
ฮะ
เห็นว่าเซ็ตหาเอื่อย
นอน นอนหลายจนพันเนี่ย วันกินฮอดมาจากนะสิใจนะ
บ่ เขามาแต่ผู้แค้นเจ้าแต่กับเที่ยนี่
อืมต้องเอากระดาษห้องจะบ่ย่อยมันเข้ม
เลยมันมันดัง
มันดัง ทาแล้วแหละเขาว่างแล้วทาน้ำ สีมันก็เดือยอยู่ดิ
เอาลูกกิ่งกิ่งบ่ได้กินข้างในปะอยู่ในเลย
มันเป็นอะไร
มันบ่น่ะมันเปื้อน
อ่า
มันย่อย
โอ้กระย่อยแล้วอ่ะ เก็บได้ระบอห้องนี่ อืม แบบมันยังบละเอียดเลยได้เก็บเพิ่มอีกสีขาว แม่นน่าไว้ก็เดี๋ยวมันสิแข็งทิ่มละล่ะสีสีทาไปรถ เออ มันมาดำมือเดียวมันขึ้นหนาขาวแท้เลย ฮะ
บ่ได้ตากแดด้
โอ <coughs> เสียงแกแหบๆ
เป็นหวัด
เป็นหวัดเป็นไอเนาะ อ่ะ ทางน้องแต๋วก็ได้มา สองสามมื้อ
เปลี่ยนไปวะ
เปลี่ยนไปแต่ละคนให้พี่น้องเลย อ๋อ ก็คักเกาะแน่แท้
บ่ได้เปิดเลย
เราเปิดเลยไม่ได้ออกนอกออกในเลย
บ่ได้ออกนอกเลย
อ่ะสบายดีเด้อเนาะโอ้ย ไม่ได้ออกนอกออกใน
เลย
มันยังกระดิ่นยังขาวนะมือ
เก็บสี
เอาเก็บสีบ้างไหน
ของในเฮือนแล้วมันดัง
อ่ะ ซื้อปิ้งมาฝาก
เลยขอบใจ กินข้าวแล้วบ่
ปิ้ง กินแล้วกินอยู่งานบุญ
เป็นซอยหอมอยู่
ฮะ เปียกอ่ะ
เป็นสูตรซอยหอมอยู่ <laughs> แต่ว่าเอาผักบัวเรียบคู่
โอ้เออ <coughs> ช่วยหอมแมนแมน โอ้เก็บสีทั้งไหม
นะ
แบบไรมันสี
มันเป็นดัง
มันเป็นด่างไหนจะเก็บ
เก็บแต่เช้า
จ้าเอ
เก็บแต่เช้ายังไม่ทันแล้วอยู่
อืมคือจ้า
แมวหน่อยคือจ้าก็ลูก ลูกจ้าก่อน แม่เมียนทั้งในเพิ่นเพกเหงื่อออกหรอก
เออ โอ้ แบบว่าสี ทาสีเพิ่ม อ่า โอ้เรียนตุยตุยตุยยังง่ายมึงพูดย่อยมึงพี่ที่นอนกะ ยังอันนี้
มืด บ่เห็นหง ฝากฝากเข้าเจ้าซื้อดอกไฟให้กามีตลอด
ลง
บ่มีกด
แล้ววัดผู้ชื่อเป็นมาฝาก
มีแต่กดก็เลยใส่ในแต่ละคืน
อ่า มันจะออกอยู่บ่บาทนี่
อ๋อ ออก
ฮะ
ออกอยู่เด็ก
ออกบ่
ออกอยู่
อื
ยังบ่ทันได้ขนาดนั้น
ม ใส่ฝากเขาซื้อซื้อซื้อตลอดมา
เลย
หวยมีกดมันก็ใส่บ่ได้เก่าเลยเนาะ
โอ้ยกด
ป้าก็เป็นไข่สองมื้อสีใส่เลย ไม่ได้ออกนอกออกในเลยนอนแต่อยู่ในห้อง
เมื่อวานนี้นอนจนฝัน ฝันว่าเอ๋ยมาห้อง
ฮะ
เห็นบ่เซ็ตหาเอ๋ย
นอน นอนหลายจนพันเนี่ย นอนกินฮอดมาจากนะสีใส่นะ
บ่ เขามาแต่ผู้แค้นเจ้าแต่กับเที่ยนี่
อืมต้องเอากระดาษห้องจังบ่ย่อยลงใส่นั่นมันมีกระดาษบ่กระดาษกล่องนมสีใส่นะ คือสมมติว่าเจ้าสีนั่นนะ
ได้อยู่
อืม ถ้าตุ้ยคือดิอ่ะมันเข้ม
เลยมันมันดัง
มันด่าง ทาแล้วแหละเขาว่างแล้วทาน้ำ สีมันก็เดือยอยู่ดิ
เอาลูกกิ่งกิ่งบ่ได้กินข้างในปะอยู่ในเลย
มันเป็นอะไร
มันบ่น่ะมันเปื้อน
อ๋อ
มันย่อย
โอ้ก็ย่อยแล้วอะ
แบบยัง
เอาแป้งอันนี้นะเพิ่นก็ได้เพิ่นเก็บแล้วเพิ่นเอาแป้งเก็บ
ยังแต่ประตูนี่แหละทั้งก้นทั้งอัน นี่ก้นตัวนี้
อืม
ทั้งลมทั้งเทิงจะบริทาสะ ยังสิเก็บอยู่ เก็บตัวนี้ก่อนมันดังไว้
เราจะเก็บลำดังก่อนนะเราเก็บไป เก็บไปเรื่อยๆกินข้าวกินน้ำกับหยังบ่นี่
กินต้มไข่
ป่นไข่
ต้มไข่แล้วก็ ยังเขาเจ้าลาบนกมาให้กิน
อ๋อ เจ้าต้องเอานั่นห้องแต่โอ้ยเทียนนะถ้วยนะ ถ้วยอันถ้วยก็เป็นต้องเป็นถ้วยอันนั้นเด้อบนถ้วยยางได้ถ้วยยางใหม่เฮือนเลยจังได <laughs> ถ้วยบ่เบิ่งก่อน ถ้วยนั่นคล้ายๆถ้วยเด็กนะน้อง
เออมีอยู่
เอาห้องไง มันจะบ่เปื้อนกะโล
มันนั้นเอาถ้วยยางห้อง
เอาเบิ่งก่อน บ้าถ้วยยางเดี๋ยวบ่ระเบิดอันใหม่ ถ้วยกันคล้ายๆถ้วยเด็กนะมีบ่
อ๋อมีอยู่ มีอยู่
หรือว่ากระโตกอัน กระโตกมันจะขึ้นมันน่ากระโตกตีนนะเนาะ
พูด
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันมียังกินนี่ แทนแทน ยังมีอย่างเงี้ยเป็นก้อนอยู่อันนี่ บ่สิใช่ อยู่กับแม่สองคนนี่
อ่ะมันความ
เออขอมได้ลูก
ความเนี่ยอ่ะเอาจะกินนี่
ขอมแล้วฮะ
ซื้อขนมหมูแดง
อันนี้บ่ฝากที่รถไฟนะ
บอสอันนี้อันเก่าอันนี้ของบอลลี่ซื้อให้
เออ
ตัวนี้ซากเอา
เบิ่ง คือเอาข้าวจำได้ตู้เย็นนะน้อง
ไม่จำบ่
บ่ตู้เย็นไม่ใหม่เอาข้าวจำ
อืม
อืม ให้ให้มันมีอากาศเข้าได้ โอ้
เอาหนังให้ปาก
<coughs> โอ้ย ขอบใจ ตู้เย็นนะบ่ข้าวจำติดกับผนังเด้อให้มันประมาณคืบหนึ่งค่ะ
เออ
โอ้จะดีแท้หลานนี่บ่เอาน้ำให้ป้ากินบ่นี่ จะกินลายได้โป้นะครับ เอาไว้ก่อนเด้อป้ายังเจ็บคออยู่น้ำเย็นนี่ อืม บ่ได้มาหลายมื้อ เป็น จะกินลายเป็นมุก ตั้งแต่เสียสละอันดูว่าแบบมาเฮ้น้ำดุเปื้อนเปื้อนดุไอ้โต๊ะคือเจ้าห้องนั่นนั่นน่ะมาห้องเทียน
ยา เลย
แน่ข้าวแหละแต่เว้ย
ยา
หมุดได้จะขึ้นเจ้าฮะ
กินจ้ะ
อืมแม่เป็นคนถูดูเป็นคนเฮ็ด เจอแม่ขี้ข้าแน่นี่พ่อแห้ง
ดูซ้ำเตือนยังว่าคำ
ใส่นอนไม่ได้นอนห้องบ่ค่ะ
นอน
เอาครูมีที่นอน
นอนทาซี่เลยอ๋อ
เก็บได้ระบ่ห้องนี่
เลยเก็บแล้ว
อืม แบบมันยังบ่ละเอียดได้เก็บเพิ่มอีกสีขาว แม่นน่าไว้ก็เดี๋ยวมันสิแข็งทิ่มละล่ะสีสีทาไปรถ
อะไรก็ยังเครื่องนึง
อ๋อแต่ว่าในยุงนะ ตัวใหญ่ขนาด
ลาย ลาย
คือโล่งอยู่คือยุงเนาะ มันไก่ป่าเลย
ลาย
อืม แต่ใส่เสื้อตัวนี้คิดเห็นย้อนยกตอนมาพ่อชีวิตอ่ะ <laughs> คืออะไรแม่นคือแบบเห็นย้อนยุคตะกี้ตอนแรกพ่อกันเลย
แต่มาเตียงเอาเงินให้มา
เสื้อตัวนี้แล้วเนาะ
เลยเงินจนเป็นกำมือ
อืม นุ่งเสื้อตัวนี้เลยเนาะ
ได้เงินลายให้น้ำเงินเด็ก
ไปเงินลายก็หายน้ำเงินอีก
ไงแหละ
อืม
หกลายลาย
หืม
หกลายลาย
โอ้ยโต๊ะจะเปิดนี่มา
ลาย
โอ้ใช้ลูกกิ่งนะนะ
กิ่งว่าทันแล้วครับ
สมมาห้องเก็บเครื่องให้ดีเนาะ
มีแต่เครื่อง
แต่เครื่อง
ว่าทันได้พับเนี่ย
ป้าทู ที่อยู่ที่นอน พอตอนนั้นก็แกะเลยเนาะ
อืม
อืม อย่าได้เอาเก็บเครื่องเก็บของไว้ มามีเวียกมีงานอย่าเก็บออก
ได้
เวลาตอนเว้นนะก็เปิดหน้าต่างให้ยุงมันออก เปิดเลยอย่าลืมปิดเด้ ลืมปิดนี่ห่วย
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว นี่มือนะหามเด้อ
อ่าเด้ออ่าเด้อลูกเด้อ
อืม ตัวนี้มันเดือกระท่าไปด้วยเลยเราจะได้ใส่ถังมัน หน่วยยามหนอกหน่อไม้นี่ได้หาบหน่อไม้ไปขายในไทยถังอะ เพราะว่าสีนี่ก็ไปหล่นนะมันแข็ง
อืม
เขาได้แกะเด้
เลย
ให้มันเดียวสิถิ่มละละใช่ มือสีใส่บ่ตุ้ยนะคือดำแท้นะทางหัวเจ้านะ
อันนี้วะ
บ่แม่น
จัก
โอ้ยเฮ็ดดุ
อ่ะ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 
ตูเพดุ หาลุงเฮ็ดหยังไปเบิ่งลุงไป
ไปเบิ่งลงไป
ลุงลุงบ่รอดแล้วลุงกะ
ลงเป็นไอแล้ว
ไอ้เซ็งกันสามคน
อืม
อืม
อ่า
อ่า
ลูกสิจักแล้ว
อัดไปอันหนึ่งอ่ะ
ชื่อได้กันแล้ว
หัวโลดหนาแม่อีกเฮ้ย
ยาว เลิกอัดไปกัน
ล็อกไว้ล็อกไว้
ล็อกกันคันว่าปีนก็ว่าได้
มาพี่พี่
อ่ะ
โอ้ยดึงเขามา เดี๋ยว
ฟืด
พี่ เอาจำนี่ก่อน ก่อนอยู่ อืม
บ่ เป็นวัด
<laughs> คิดฮอดกันอยู่บ่เฮ้ยสิใส่ ฮะ
นอนแล้วนอนอยู่เราฟันเนาะ
เรียนบ่
คือ ได้ยินเสียงป่าห้องแต้วแต้ว ลืมไปมาตกใจตุบตุบ มาได้ออกไปเบิ่งจ้ะเมื่อวานนี้ลมแห้ง
เอา ไปนี่ ป้าได้มาเอิ้น มันจะนอนมันรถห่วยเนาะ นอนลายฟันลายนะฮะ
เมื่อวานนี้ลมเมื่อวาน
แม่นล่มเมื่อวานนี่
ลมแล้วก็บ่มีแดดไง
วันนี้ไข้ในแล้ววันนี้ อากาศ แล้ว คิดว่ามีอะไรหลอดไฟนะ
ยังอยู่
อืม
ว่าเขาเจ้าสึกได้แต่หัวมันกลนบ่ได้จ้ะ
ได้แต่ดอกกูมีก้น
เลย
มันก็ใส่บ่ได้แล้วเนาะ
ดอนแล้ว
ตัวก้นมันแตก อืม ตุ้ยไปตัวมันลางหมองมือลูกเขาจับมายัง
อืม เอามาใน
ดูถูก เป็นจุดๆด้วยเพิ่นตั้งเทียนไว้ แต่คือ
มาเข้ามา เข้ามาอัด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 มา
อะไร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  เอ้ย เฮ้ย วันนี้แสบเนาะ มีปากเปียก แผ่นนั่งใช้ได้อยู่บ่ที่เจ้าตากนะ
เลยได้
อืม กินบ่ลูกชิ้นนี่ลูกกินบ่ลูกชิ้นนี่กินบ่ลูกชิ้นนี่ป้าซื้อลูกชิ้นมาฝากนี่
เมื่อไร เมื่อไรบ่แดดก็บ่ได้ไป
อ๋อนี่นี่นี่นะป้าไปดูอ่ะ
ว่าสิมา
ป้าซื้อมาแต่งานบุญเนี่ย อ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าโอเค ไปกินกินลูกกิน กินใหญ่ไว้เด้อ เออ ฉันกับก้อนบอกหันแตวหน้าโต๊ะนะโอ้ยไม่นะบักไม่มันมีหลายอยู่หม่องโต๊ะรถบักหลานะจะมาห้องเทียน จะกะโลนะมันดังกะโลนะ หน้าไม้นั่นนะไม้โต๊ะนะ มีอยู่ สีใส่เนาะบ่บังดูบังมาป้าไม่แดงมองให้มา ไปมา ไม่ไม่ไม่แดงมองให้ก่อนเด้อ ไม่สิทางปากหลาเด้อ โอ้ทางปากน้อยนี่หายอากแล้วนี่
คิดแหละ
โอเค
ดื้อดื้อไล่ๆกับตัวเอาปลามาแล้วมา
อ่ะ <laughs> กินดูกิน เนาะ เบิ่งละมุดละมุดละมือนี่เบิ่ง เอ๊ะขี้ดื้อกะกินฮอดอยู่ดื้อกะ น่าสีใสเนาะ ขี้ไล่กะ กินดูอ่ะกิน แม่เหนียวออกแล้วเนี่ยกินกินจับจับจับอืม ได้แล้ว
อยากให้ฮอดยามนาไว้ สิไปลีอยู่น้ำเอื้อยพุ่นแหละ
ไปบ่สีใส ไปนาน้ำป่าบ่
สิไปลีอยู่น้ำเอื้อยพุ่นแหล้ว
เบิดดอกเถียงมีอยู่สองเถียงให้นอนเถียงหนึ่งเลย เถียงห่างเพื่อน <laughs> กินครับกิน อืมป้าทำไมแดงมาเลย นี่นะมีแต่ห้อยมือเพิ่นจับด้วยนี่ดำๆนี่
โดย
มันสีขาว เด็กน้อย ยังขาดแต่หลอดไฟเนาะแตวเนาะ
โดย
อย่างอื่นมีครบไปแล้ว มาพี่พี่มาป้าเสียมา มามา
นวดอยู่
โอ้โหลอยดีสิใส่นี่ไม่ได้มาพ่อแต่โดนนี่ เอาละ อะไรอ่ะ เออเสร็จเลยนะเอาละ มัมมัมมัม เอาไว้ โอ้นักเลงที่เอาหัวโดนดิฮะให้โทรมา เอาดูนี่เลยเด้ออ่ะอ่ะป้าหับสับก่อนเด้อ ของป้าพี่ อ่ะเนาะ ดีน้องนิ่มโทรมากินฮอดกินนี่ น้องนิ่ม น้องของน้องนิ่ง ไม่ได้เข้าไปหากินฮอดเพิ่นกะ ทางเมืองจากมือจะเข้าไปหาเพิ่นอยู่
หอดแล้วไปสิบหอด
กินฮอดบ่เจ้าอะ
หอดแล้ว
เชื่อดอก
เจ้า
ส่งเสียงหาคู่มือติ วันนั้นกะส่งมาเมื่อนั้นไปไซเมื่อนั้นนะ
ไปบุญ
บุญบ้านใด
ไกลๆบน
แล้วก่อยโคกนี้
บนทางแดงเลยทางแดงบนไกลโรงงานซีมังไป
อ๋อ
อ๋อคนหลายขนาด
บุญยังเนาะ
บุญบังไฟ
อืม
ไปแห่พระเวท
ไปพระเวทต้องพระเอา
คนหลายจน ย่างว่าสิให้ได้สามหอบบ่ได้สักได้สองหอบ คนหลาย
ยางหอบวัดน่ะบ่
เลยคนหลาย
อ๋อนี่ตุ้ยน้ำเสานี่ มันเป็นสี
โอ้
บ่ วันโทแมนบีมาบีผมป้า
เอาเฮ็ดปะ
เวทดุ
เฮ็ดปะเด้อ
ป้า ป้าบีผมมาแล้วป้าช่วยแล้วไปบีผมให้แม่เจ้าเห็นไป ป้าสวยแล้วป้าต้องบีให้ป้าเด้อ ลูกป้าคน โอ้ย อย่าไปเบี้ยวเอามาโยงผัวกันเอามาแน่ก็มาแน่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 ฝืดนะ โอ้ย มาลงไหนเอ่ย มันขี้ดื้อเอ่ยเมื่อว่าเมื่อดิดน้ำบีเอ็ม เห็นว่าสีชัยดื้อเดียวกันเลย สไตล์เดียวกันเลยได้แต่เว้ยฮะ มึงแน่มึงแน่มึงแน่ เออมึงแน่ปอลุงเลยหือเฉือป้าพี่พี่โอ้ดึงโห ใช้ลุงได้ไปเบิ่งลุงด้วยค่ะให้ลุงเจ้าเด้ไปเบิ่งลุงลูกล่ะไปเบิ่งลุงลูกปะ
ไปเบิ่งลุงไป ใส่ลุงแน่
ใช้ลุงก็ไปเบิ่งลุงปะไปเบิ่งลุงปะปะไปเบิ่งลุงปะไปเบิ่งลุงปะ ให้ลุงเด้ อ่าใช้ลุงเด้ลุงกินยาลุงอยากนอนปะจัก ให้ลุงสีใส่เด้ ผู้ลุงอยู่รถผู้ <coughs> เสียงแหบๆให้พี่น้องเลยเนาะ ทางน้องแตวเพิ่นกับบ่มีหยังเฮ็ดด้วย เอาสีขาวเอาสีขาวมาหาเก็บสี บ่ไปได้ดอก บ่ไปบ่ไปมาพี่มาพี่ ลุงเรานั่นอยู่ ไปไปปิดบักทั่วไปเอาบักทั่วไป ไปเอาบักทั่วไป โอ้ย แหมคอ ตอนเว้นมันก็เปิดหน้าตกหน้าต่างไว้ พอได้ยุงออกเนาะ อืมอันนี้ก็ปรุงแล้วอันนี้ หยอดนี่ หยอดหมักเด็บไหม ผู้บอกไฟก็ใกล้สิสุกแล้วนี่ นี่น่ะก้อนบล็อกนี่น่ะพอดีมันเป็นซอกนั่นนี่เลยนี่ ไปใช้เทียนใต้กลางคืนพันเด้อ มีรถไฟใต้ อืมไปเบิ่งตูบไปมียังตูบนะ อยู่ตูบเจ้าเดี๋ยวมียังนี่ เบิ่งเบิ่งแม่แตวเสื้อยังไหวนี่ มีแต่รถ อืม โอ้มองตักเครื่องเพิ่น แม่แตวหนึ่งข้าวอยู่นี่บ่หำ แตวต้มยังนี่ต้มน้ำฮอด บ่มียัง ปะ ปะ ตามทางต่อยต่อยอยู่ อ๋อหมักทั่วชีใช่เป็นหมากลายแล้วนี่ เฮ้ย โอ้หมักทั่วนะเออวันละป้าสิปิดเมื่อกินเนาะ วันละแต่เพิ่นบอกหมักทั่วนะ เพิ่นสิบอกป้าได้แน่ ปุ๊ชบปุ๊ชบ <laughs> ให้แม่แตวเด้ให้แม่แตวเด้ ให้แม่เด้ หืมแม่หายบาดนี่ อ๋อ อ่ะเนาะ ผู้แม่อยู่เนาะผู้ปะออกไปนอกไปเกี่ยวทั้งบันไดไปลูกปะ อืม อ่ะเนาะคลิปนี้ก็สิ ประมาณนี้ให้พี่น้องเลย ให้เขามา เยี่ยมยามทั้งเพื่อนของน้องแตว คือเก่าคือเดิมเนาะ ก็ ปลูกหมักทั่วหมักทั้ง <coughs> เสียงก็แหบๆ แต่งเสาบ่ มันเก็บบ่ ตัวเทิงอ่ะข้างในโต๊ะเขาขึ้น เสียงแม่นรถเพิ่น แม่นแม่น
รถ วันนี้ไปใส่มัน
หืม
มาแต่น้องบุญทวีบ่
บ่มาแต่บ้านเลย ซอยงานบุญแจกอา แจกพัวอา โอ้ย รถมีแต่ล้อแม่นแม่นแม่นค่ะ
มีแต่เรา
ม่วนวะ แม่เจ้าพออยู่ได้เจ้าอันได้เป็นโม <coughs>
แต่ว่ามีลูก
เรามีลูกไปแห้งเนาะ เรามีลูกหอบเราไปจัก
ออกแล้วไปอยู่แจใดบุ
<laughs> เจได้ทำได้แล้ว
มันจะไปก็ไปแล้ว
อืม
ดีแล้วถ้าเรามีลูก แล้ว
ได้ขอบนะ
หืมเอา
ฮึ
หมดแล้ว
ขอบ อย่ามันเข้มกับท่าลำอีก จะแช่ไว้แล้วก็ซามแล้วบ่ได้ออกแล้วฮะ
อืม
ย่อยสีน้ำตาลเด้อ ตีไม่ช่างนะท่างามแห้งแน่เนาะ
ยังสิเก็บอีกอยู่ อันนั้น
สียังเดือบ่
เรืออยู่
พอฝนตกเลยเนาะฝนตกเอาสาดเอาย่ามแล้วมันเป็นคราบ
อ่า
อืม เนี่ยมันเฮาตัวใดเฮาเฮ็ดได้มันน้ำดังเนาะก็ค่อยเก็บไปน้ำสีมันเดือ
อืม
ให้มันเข้มเติมอีกเพราะว่าเอาไว้กับมันก็คือว่าแหละ มันจะมันสิเสียแล้วล่ะเนาะ อืม อ่ะไปยันโอเคคลิปคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเนาะ อ่ะ ต้องสีใส่สบายดีปะลุงก่อนลูก
จ้าในลูก
จ้าสบายดีปะลุงไว้
จ้าจ้าจ้า
อ่ะสบายดีเด้อน้องเด้อเนาะโดยเบิ่งก็จ้ายังก็เกิบป้านี่ อยากไล่บ่
เกือบแล้ว
อยากไล่ให้แม่บ่ ฮะ <laughs> เมียเจ้าก็มีเกิบงามอยู่ อ่ะเนาะคลิปนี้ก็สีประมาณนี้เด้อก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง หลายๆที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาอยู่ที่บ้านของน้องแตว คือเก่าคือเดิมเนาะโดย อ่ะขอขอบคุณขอบคุณเพื่อทุกๆคน ที่เป็นกำลังใจแห่งใจตลอดมา ขอกล่าวว่าสบายดี